สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ FORD RANGER นะคะ เครื่อง 2.2 นะคะ ตัว XLT นะคะ ปี 2018 นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เดี๋ยวพลอยพาชมนะคะ รอบคันนะคะ FORD RANGER สีแดงคันนี้นะคะ ปี 2018 นะคะ ลูกค้ามาชมรอบคันกันค่ะ อันนี้ก็คือได้แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง 2.2 นะคะ ปี 18 นะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีเหล็กข้างหลังนะคะ ไว้เวลาแบบว่ามีของอะไรแบบนี้นะคะนี่ลูกค้า ตัว XLT นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ ลูกค้า ภายในตัวรถก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีจอ DVD นะคะ วิทยุ CD MP3 คือมีพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ 110,000ฟโรนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ตัวเกียร์ออโต้นะคะ 4 ประตูนะคะ ที่ร้านมีเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีนะคะ ด้านหลังนั่งได้สบายๆนะคะ ครอบครัวนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ FORD RANGER เครื่อง 2.2 ตัว XLT คันนี้นะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามพลอยเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ